สวัสดีครับเพื่อนชาวจีนที่รักวันนี้จะมาพูดถึงการขอและต่ออายุวีซ่าของชาวจีนในประเทศไทยครับ
亲爱的中国朋友们，大家好！今天我要讲述一下在泰国申请签证和续签签证的方法。
เริ่มจากการขอนะครับ คุณสามารถไปยื่นขอได้ที่สถานทูตไทยในประเทศจีนครับ
首先是申请签证，您可以在中国的泰国大使馆。
ถ้าไม่สะดวกก็แวะไปสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองในประเทศไทยครับ
如果不方便的话，您也可以在泰国的移民局申请。
ทางนี้ก็ขึ้นอยู่กับประเภทวีซ่าที่คุณต้องการเช่นกันครับ
取决于您需要的签证类型。
มาดูเอกสารที่ต้องเตรียมกันบ้างครับ ได้แก่หนังสือเดินทาง
需要准备的文件包括护照、
รูปถ่าย
照片、
แบบฟอร์มขอวีซ่า
签证申请表，
และเอกสารอื่นๆที่สำคัญตามประเภทวีซ่าครับ
以及根据签证类型准备的其他证明文件，
เช่น จดหมายรับรองการทำงานหรือหลักฐานการเงินครับ
比如工作证明或财务证明。
สำหรับการต่ออายุวีซ่าคุณต้องยื่นขอวีซ่าก่อนวีซ่าปัจจุบันหมดอายุอย่างน้อยหนึ่งเดือนนะครับ ที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองครับ
续签签证需要在当前签证到期前至少一个月申请，在移民局提交申请，
โดยเตรียมเอกสารแบบเดียวกับตอนขอครั้งแรกครับ
并准备与其第一申请签证时相同的文件，
พร้อมทั้งหลักฐานแสดงเหตุผลในการต่ออายุครับ
以及续签理由的证明文件。
เรามาดูเหตุผลในการต่ออายุกันดีกว่าครับ การต่ออายุวีซ่าของจีนมักจะมีสามเหตุผลสามข้อดังต่อไปนี้ครับ
续签签证的理由是列有以下三点：
หนึ่ง การทำงานต่อเนื่อง
一、连续工作。
หากคุณทำงานในบริษัทไทยและสัญญาจ้างยังไม่สิ้นสุด
如果你在泰国公司工作且合同未结束，
คุณสามารถใช้เหตุผลนี้ในการขอต่อวีซ่าได้ครับ
可以用这个理由续签签证。
โดยการแสดงหนังสือรับรองการทำงานจากนายจ้างและสัญญาจ้างปัจจุบันครับ
需提供雇佣工作证明和当前工作合同。
ข้อสอง การศึกษาต่อเนื่อง
二、连续学习。
หากคุณกำลังศึกษาอยู่ในสถาบันการศึกษาในประเทศไทยและยังไม่จบหลักสูตร
如果你在泰国的教育机构学习且未完成课程，
คุณสามารถใช้เหตุผลนี้โดยแสดงหนังสือรับรองจากสถาบันการศึกษาและผลการเรียนล่าสุดประกอบได้ครับ
可以用这个理由。
需提供学校证明和最新成绩单。
และข้อ สาม การลงทุนธุรกิจในประเทศไทยครับ
三、在泰国投资商业。
หากคุณเป็นเจ้าของกิจการหรือห้างหุ้นส่วนในประเทศไทย
如果您在泰国拥有或合伙经营企业，
และต้องการดูแลกิจการต่อ คุณสามารถใช้เหตุผลนี้ได้ครับ
并需要继续管理业务，可以用这个理由。
โดยแสดงเอกสารจดทะเบียนบริษัท งบการเงิน และแผนธุรกิจครับ
公司注册文件、财务报表和商业计划书。
ข้อควรระวังนะครับ อย่าลืมรายงานตัวทุกๆ เก้าสิบ วันครับ ไม่ว่าจะถือวีซ่าประเภทไหนก็ตาม
注意，不论持有哪种签证，每九十天都要报到一次，
ที่สำคัญห้ามอยู่เกินระยะเวลาวีซ่ากำหนดนะครับ
并且不得逾期停留，
มิฉะนั้นอาจถูกปรับหรือถูกห้ามเข้าประเทศเลยนะครับ
否则可能被罚款或禁止入境。
รู้ไหมครับว่าในปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมา มีชาวจีนขอวีซ่าประเภทต่างๆ เพื่อเข้าประเทศไทยมากขึ้นถึง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปี สองพันยี่สิบสอง ครับ
知道吗？在二零二三年，中国人申请各种类型签证来泰国的数量比二零二二年增加了百分之三百。
แสดงว่าประเทศไทยของเรายังคงเป็นจุดหมายยอดนิยมของชาวจีนครับ
这表明泰国仍是中国人的热门目的地。
สุดท้ายนี้อยากย้ำว่าการอยู่ประเทศไทยก็มีความสุขได้
最后，我想强调一下，在泰国快乐生活，
เริ่มต้นจากการเข้าใจและปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด
要从了解并严格遵守法律开始。
อย่าลืมตรวจสอบข้อมูลล่าสุดจากช่องทางออนไลน์ของเรานะครับ
别忘了从网络获取最新信息。
ขอให้มีความสุขในการอยู่ในประเทศไทยครับ
祝大家在泰国愉快！
บ๊ายบาย
再见。
ใจเจีย